วันศุกร์นะ ตั้งแต่สงกรานต์ปีนี้ถึงสงกรานต์ปีหน้าเจอกับอะไรบ้าง โอ้ถอนหายใจกันเลย คนที่เขา พูดจาอะไรกับเราไว้อะ มันก็มีโอกาสที่เขาอะ จะ ผิดคำพูดได้นะ มีโอกาสที่เขาจะ พูดตรงบ้างไม่ตรงบ้างบางที การพูดที่ มันทำให้ ตีความผิดก็มีหลายรูปแบบนะ อันนี้พูดเอาไว้เพื่อเป็นการระวัง เราพบปะจะเจอกับใครก็แล้วแต่ บางคนก็ บอกเราแค่บางส่วน ที่เหลือให้เราเข้าใจไปเอง บางคนก็ พูดคลุมเครือ แล้วก็มีความ สับสนเกิดขึ้น <laughs> บางคน ก็พูดบิดเบือนความจริงไปเลยอย่างเงี้ย มีโอกาสเจอทุกรูปแบบเลย แล้วมันเป็นปีที่คนเกิดวันศุกร์เนี่ย ถ้ามองเรื่องของเงินทองนะ ยอดขายจะไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ มากน้อยไม่รู้นะ แต่มันไม่สะใจ มันไม่ได้ตามเป้า มันไม่ได้ในสิ่งที่เราไป วาดฝันเอาไว้สักเท่าไหร่ เอางี้ถ้าอาจารย์จะพูดแบบให้เรา จะ <laughs> เรียกว่าทำใจหรือว่าเตรียมตัวหรือว่าตั้งรับก็ได้ ถ้าอะไรที่เราได้มาสักครึ่งหนึ่ง จากที่คาดหวังไว้โดยเฉพาะเรื่องเงินทองทองนะ ถือว่าพอใจแล้วกัน ถือว่าพอใจแล้วกัน อันนี้ก็ยังดีกว่าไม่ได้เนาะคิดอย่างนั้นได้ไหม แต่เรื่องที่ต้องระวังมากก็คือ เรื่องคนเนี่ย จะทำผิดคำพูดกับเราแล้วทำให้เราเสียเครดิต ถ้าพูดถึงเรื่องเงินทองนะ เครดิตก็สำคัญใช่ไหมเวลาทำอะไรแล้วเรา ไม่ไปผิด จาก ข้อตกลง เราก็เป็นคนที่เขา ก็ยังจะเลือกกันเนาะที่จะเจรจาค้าขายอยู่ต่อไปฉะนั้น อาชีพชีวิตธุรกิจของเรามันก็ยังมั่นคงอยู่เราก็ต้องระวังให้ดี แต่มันก็จะ ต้องมาระวังเรื่องของความรักความสัมพันธ์เช่นเดียวกันในกรณีที่ คนที่เราคิดว่า น่าจะไว้ใจได้ คนที่คิดว่าน่าจะไว้ใจได้ เอ๊ะทำไม บางทีก็พูดตรงบ้างไม่ตรงบ้าง บางทีจะจับพิรุธได้ คือคนเรานะ เวลาพูดอะไรไม่จริงใช่ไหม บางทีมันพูดไม่เหมือนกันไง หรือบางทีต่อให้พูดเหมือนกันแต่มันมีพิรุธอะไรบางอย่างเพราะคนเป็นศุกร์เซนส์แรงด้วย ใครพูดอะไรแบบโกหกเนี่ยคนวันศุกร์ก็จะค่อนข้างรู้ว่าอ๋อนี่อาจจะไม่จริงนะทำนองนี้ ไม่เป็นไร ถ้ามีโอกาสเนี่ย ก็ขอให้เป็นหนึ่งคนที่มีโอกาสที่ได้มาพบอาจารย์ได้ลงพิธีกรรมเสริมสิริมงคลนะให้มีพลังเสน่ห์พลังเรียกทรัพย์ได้กับตัวเอง ถ้าบางคน มาไม่ได้ไม่มีโอกาสได้พบอาจารย์ ขอให้มีโอกาสได้บูชาวัตถุมงคลเอาไปติดตัวนะ ไปบูชาไว้เพื่อเสริมเรื่องของโภคทรัพย์เรื่องของมหาเสน่ห์ก็ยังดีนะเพราะคนมีเสน่ห์ มันก็มักจะมีเงิน คนที่มีเงินก็มักจะมีเสน่ห์ <laughs> จะดีมากกว่าหรือเปล่าถ้าเรามีทั้งเสน่ห์แล้วก็เงินไปเลยก็ได้ คนที่มาไม่ได้จริงๆเนี่ย ก็ขอให้มีโอกาส นะ ได้ตรวจดวงชะตาวางแผนดวงชะตา ได้เสริมดวงด้วยการส่งชื่อสกุลวันเกิดมาจุดเทียนเสริมสิริมงคลเช่น เทียนสะเดาะเคราะห์ต่อชะตารับโชค นะ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยหลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นโชคร้าย แล้วก็ต่ออายุต่อไปต่อชีวิตที่ดีต่อไปแล้วก็รับโชคลาภเข้ามา หรือใครที่ มีโอกาสดีที่สุดได้ยกดวงชะตาชั้นสูงโดยการลงดวงชะตาใน กะลาตาเดียวก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดี ของชีวิตดังนั้นคนวันศุกร์ก็ ให้จำเอาไว้ว่าปีนี้เป็นปีที่ระวังคนผิดคำพูด คนทำให้เสียเครดิต คนที่ เป็นคนที่รักแล้วก็ปิดบังอะไรบางอย่าง ขอให้ตั้งสติให้ดีผ่านพ้นให้ได้ถ้าอยากจะเจาะลึกดวงชะตาของตัวเองเพื่อระวังป้องกันแก้ไขหรือเสริมดวงเข้าไปก็ปรึกษาได้เช่นเดียวกันอาจารย์จะคอยดูแลเป็นกำลังใจนะแล้วก็ระวังหลังให้นะวางแผนให้ไปข้างหน้าให้เราทำหน้าที่ของตัวเองเรามีโอกาสได้มาคุยกันได้มาพบกันนะคนมาสุขขอให้โชคดี